เอาวิธีการทำบินลาเดน
ครับ วิธีทำหมวกบินลาเดนครับ
ครับ
ระว่างเดินทางครับอ่าผ่อนคลายสบายสบายครับ
เอาวางเลยครับ เอามาไปขอตรงนี้
แขกมีเทคนิคดีๆมาเอาตามตามกับ
มามาไปขอใช่ไหม ถึงถึงรวบ
ลูกศิษย์ลูกศิษย์ตามเลย
เอารวบ รวบแต่ผม พอรวบปั๊บบิดเลย บิดเลยบิดเลย แล้วก็ช่วยบิด
ครับ
อันมาปัดตรงนี้เลยมาข้างหน้าที่กระบิดปนี้เลย
อ่าหันมาทางหน้าบิด
เออ
เออเออเข้าใจเลย
ลูกศิษย์ตามทันไหมลูกศิษย์
อ่าเห็นไหมบิดได้ไหมเอาบิดบิด
เข้าใจเลย เข้าใจเลย
บิดปั๊บเลยถึงป่าเวียนเลย
เออเข้าใจเลย
ป่าเวียนเออป่าเวียน
อ่า
เออเข้าใจเลย
เอาอะไรก็บิดไปเรื่อยๆ
เออ จับได้
เออบิดไปเรื่อยๆ
นี่ครับ
จับได้จับได้ก็เห็นเห็นนะคน
บิดไปเรื่อยๆเนาะ
บิดไปแล้ว ได้ไหมเอาเอาปิด
ได้ได้เลย
อ่าคนนู้นเลยมันบินลาเดนเลยดูลูกศิษย์คนนู้นมันบินลาเดนเลย
เอาปิดช่องจานเอา อ่าปิดช่องจานเอาบิดไปเรื่อยนะ
ยังยังพูดเลย
เออก็บิดบิดไปเรื่อย
อ่าพี่ได้ไปได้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 ว่าไม่ว่า
เออ บิดปั๊บมาถึงมาพอมัดตรงนี้คือคือโซ่ไปข้างล่างเลยก้าวตาย ก้าวตายชนเลย
จะจะขังเป็นเป๊กอะไรเนี่ย
เห็นไหมชนจุดเซ็ตซึ่งก็เทงเทงปั๊บกับช่องช่องโจไปไม่ได้ปั๊บ เซ็ตซึ่งรถไปกลาง
อ่านั่นแหละเป็นเป๊กเลย
เป็นปีกเลย
เออ
อ๋อ
อ่าซึ่งก็เทงกันหน้าเลยเทงพื้นก็ได้
เออ แต่ไงไหนไหนได้เลยวะ
กากามันกามันเป็นบินละดินเลย
อะไร
อ่าเป็นบินลาเดนเลยครับนี่ครับ
เห็นไหมซึ่งกันได้ทิศกันเลยใหญ่ยัง เออเจ้าสุกนี่ทิศกันเลย
อ๋อเทคนิคดีๆเทคนิคดีๆมานำฝากกับ
อ่า
แฟนตกปลาทั้งหลายครับใคร
เวนตกปลามัน
ไม่มีหมวกก็หรือหมวกมีปลาเข้ามาพูดเดียวอยู่เลยครับ
ไม่ ไม่มีหมวกอืมถ้าพื้นเดียวได้หมด
จิกกิ้งโรน
รัดน้ำได้อุ้มนอนได้ผูกวัวได้
อ่าโน่ครับ โน่ครับบินลาเดนของแต่ครับ
เออเออมันไม่ ให้มันถึงกันเลย เออเออเพราะว่าจำจำเฉียงเฉียงมันก็
ว้าโอเคครับโอเค